เปิดโลกใต้ทะเล เรียนรู้ความพิเศษป่าชายเลนตามแนวพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ภูมิปัญญาและวิถีชีวิต รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ และวันนี้ปอยืนอยู่ที่ฝอกวงซันไทยกว่าซื่อ ถนนคูมอนกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยพระเถระซินติ้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยอุดมคติของท่านคณาจารย์ซิงหวิน ที่ส่งเสริมเรื่องการให้ความเคารพ ความมีน้ำใจและให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นพื้นฐานของสังคมสันติสุขอย่างแท้จริง อีกสักครู่เราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ๊กกี้อยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ มาเยือนทะเลทั้งทีนะคะ ไม่ได้มาชมแค่ความสวยงามของทะเลเท่านั้นค่ะ แต่ยังพาไปเรียนรู้ธรรมชาติจากป่าชายเลน และสัตว์น้ำหลากหลายชนิดเลยค่ะ จะเป็นยังไงตามไปชมเลยค่ะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา เป็นสถานที่ที่เน้นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำใต้ท้องทะเล ที่เราจะได้เข้าไปดูว่า โลกใต้ทะเลนั้นน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไร ภายในมีทั้งปลาทะเลหายาก และสัตว์น้ำต่างๆหลากหลายชนิด โดยจะเน้นเป็นปลาเศรษฐกิจ ปลาสวยงาม ปลาในแนวปะการัง และปลาที่มีรูปร่างแปลกพิสดาร จะเป็นอย่างไรนั้น ตามปุ๊กกี้มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตรงนี้ที่ปุ๊กกี้ยืนอยู่นะคะ ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ โอ้โหปลากระเบนค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ปุ๊กกี้ได้มาเห็นปลากระเบนตัวเป็นๆค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปุ๊กกี้ยืนอยู่ที่หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ หรือเรียกได้อย่างหนึ่งว่าเป็นกระชังปลาขนาดยักษ์กลางทะเลเลยค่ะคุณผู้ชม เรามีพี่สาวคนสวยที่จะพาเราไปทัวร์อ่าวคุ้งกระเบน
และนี่คือพี่พัชรารัตนนิลวงศ์นักประชาสัมพันธ์ของที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ค่ะช่วยอนุรักษ์สัตว์ทะเลยังไงบ้างคะ
พื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยจะเป็นลักษณะอ่าวกึ่งปิดเหมาะสำหรับการสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังปลา ก็จะเป็นจุดแนะนำให้ชาวบ้านเกษตรกรมาเรียนรู้การเลี้ยงปลาในกระชัง ที่นี่ก็จะมี สี่ กิจกรรมหลักๆ ก็คือสาธิตการเลี้ยงปลาในกระชัง
ค่ะ
อันที่สองก็จะเป็นการเลี้ยงหอยนางรม
อืม
อ่าสามธนาคารปูม้าและกิจกรรมให้อาหารปลาฉลามได้
ถ้าอย่างนั้นพาปุ๊กกี้และคุณผู้ชมไปชมเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะคะ
ไปค่ะ พื้นที่ส่วนนี้ที่ทำการอนุรักษ์ไว้ทำให้สัตว์น้ำหรือระบบนิเวศเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนในแต่ละปีอะคะ
พื้นที่ดั้งเดิมมันเป็นป่าชายเลนธรรมชาติมาก่อนนะคะ แต่ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ปลูกใหม่ทั้งหมด พอป่าชายเลนเริ่มเยอะปลากุ้งหอยอะไรก็เยอะมากยิ่งขึ้นทุกๆปี ชาวบ้านจากเดิมที่จับสัตว์น้ำไม่ได้เลยก็จับสัตว์น้ำได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนไกล
ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ วันนี้บรรยากาศเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ปุ๊กกี้ดีใจมากเลยที่ได้มาเรียนรู้เรื่องราวของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และหลังจากนี้ค่ะ ปุ๊กกี้สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท้องทะเล พร้อมกับรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และท้องทะเลไทยให้สวยงามแบบนี้ตลอดไป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้ค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีเรากลับมาที่ฟอกวงซันไทกัวซื่อที่แห่งนี้มีงานพุทธศิลป์ที่เราได้ชมมากมายนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้เลย ปอพาท่านผู้ชมมาชมงานประติมากรรมศิลปะที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ แต่ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด กลับมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ